Hi, welcome to Learn Thai Easy. Today we going to learn ten basic Thai. Okay, let's go. I got it. ฉันเข้าใจแล้ว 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 No way. ไม่มีทาง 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 I did it. ฉันทำได้ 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 Of course. แน่นอน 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 Nothing much. ไม่มีอะไรมาก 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 Forget about it. ลืมมันเถอะ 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 อ๋อ ช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะ Just kidding. ล้อเล่นน่ะ ล้อเล่นน่ะ อ๋อ ฉันแค่ล้อเล่น ฉันแค่ล้อเล่น Almost done. เกือบเสร็จแล้ว เกือบเสร็จแล้ว อ๋อ เกือบจะเสร็จแล้ว เกือบจะเสร็จแล้ว I was just kidding. ฉันแค่กำลังคิด ฉันแค่กำลังคิด I was just kidding. ฉันแค่กำลังคิด Have a good trip. เที่ยวให้สนุกนะ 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 โอเค Thank you for watching. See you next video. Bye.